ไปจะโดนส้นตีนนะครับ บิ๊กลงมาบิ๊กลงมา
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยขอสั่งให้ สั่งให้กูลงนะ
เงียบทำเหี้ยอะไรอะครับเจอหน้ากูแล้วเปิดโลเมอร์หรอหรือว่าไงครับฮะใบแดกหรอหรือว่าไงฮะเมื่อกี้ยังแจ๋วอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับแล้วดับทำเหี้ยอะไรอะครับฮะไหนกูบอกว่าฟอร์มแล้วอะครับกูพูดของกูปกตินะเชี่ยโง่ฮะ ไหนอะก็ไม่ได้เท่นะครับแล้วไหน
เฮ้ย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 ดูท่าเดินนี่ดูท่าเดินนี่โอ้โหดูท่าเดินดิ
เปิดเผยตัวจริง
เปิดเผยว่าดูท่าเดิน
ยกมือก็ไม่ออกครับยกมือก็ไม่ออกไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยนี่โง่นะไอ้เหี้ยนี่โง่นะไอ้เหี้ยนี่โง่นะไอ้สัสไอ้เหี้ยนี่โง่นะไอ้สัส
ไม่ได้เก่งนะครับ
เฮ้ยเปิดเผยเหรอฮะเปิดเผยท่าท่าแท้เหรอไอ้สัสฮะ
รู้อยู่แล้วมึงไม่ต้องบอก
เปิดเผยท่าแท้เหรอไอ้สัส
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงแต๋วไอ้เหี้ย
ฮะ เปิดเผยไอ้สัส
เอ่อ อีกแปดนาทีผมออกเวรนะ
ครับ
โอเคครับ
ตำรวจครับเขาเขาเขาถืออาวุธแบบสาธารณะอย่างเงี้ยคุณตำรวจไม่จับเขาหน่อยครับนะเขาถือสปาร์ต้าเดินอยู่นั่นนะครับนานๆนานๆนานๆคุณตำรวจไปเตือนเขาหน่อยดิครับ คุณตำรวจอะไรอ่ะ
ตำรวจนะตำรวจ
คน คน เก็บอาวุธนะครับ เก็บอาวุธนะ เก็บอาวุธนะครับผม
ครับผมครับ
ตำรวจกลับมาก่อนตำรวจกลับมาก่อน
ฮะ
กลับมากลับมากลับมา ไปชมไปชมชมผลงาน
อ๋อผมอัดเทปไว้แล้วครับ
เสียงเสียงเบามากเลยค่ะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
คุณตะกรวดคะขอยืนบนรถหน่อยนะ
เรียกว่าอะไรนะ
คนตะเอ้ยพูดไม่ชัดอ่ะว่ามาจากต่างประเทศ
อ๋อ
คุณตำรวจ
ได้ยินว่าคุณตะกรวด
คุณตำรวจด้วยขอโทษค่ะคุณตะกรวด
ได้ครับได้ครับ
มันเล่นอยู่ตรงนี้สองหนึ่งเลย ลวงแล้ว
สุดยอดไปเลยเหนื่อยเว้ย
อิจฉาหมอเว้ยได้ตังค์เนี่ย
ได้บ้าอะไรเข้ากองกลางหมดแล้วเว้ย
เรียก
หมอบอกหมอบอกเขาไม่จ่ายบินกันเลยว่าไง
ก็จริงเขาไม่จ่ายกันเลย
จะจ่ายได้ไงเอาตังค์ไหนมาจ่ายแล้วสภาพนี้
ไม่รู้แต่เขาต้องจ่าย
โอ้โหผู้หญิงก็โดนยับยับ
โอ้โหโอ้โหสามโอ้โหทีซ้ำทีซ้ำ
โอ้โห
เรียบร้อย
ตำรวจไม่เข้าไปห้ามเหรอครับ
ห้ามได้แล้วครับกฎมันห้ามไม่ได้ครับ
คุณดูคน
เข้าไปก็กี่ตีนนับเอาครับผม
ตำรวจต้องห้ามนะครับ ไม่ใช่มายืนดูนะครับ ไม่ถูกนะครับ
คือเมื่อกี้ผมห้ามกันแล้วครับผม แต่พอตอนจังหวะเขาบวกกันเข้าไม่ได้ครับ
ผมเชียร์ด้วยซ้ำ
ไปไปช่วยอุ้มก็ได้
ทำงานครับผมทำงานครับ
เชิญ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 อุ้มสอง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 
หน่วยเก็บกวาดมานะครับ
เอาละหมดกว่าครับเชิญเชิญครับเชิญเชิญขออุ้มนะขออุ้มนะครับอุ้มนะครับ
นะครับ
หมอหมองานทั้งวันเลย หมอไม่ได้พักเลยอะไรเงี้ย
แยกนะแยกนะ
อ่าแยกแยกแดงกับม่วงไว้ให้หน่อย